สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับแบงค์แอสซิสนะครับผมเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผมเรามาดูกันที่ผลงานคู่ VP การันตีในบ้านกันก่อนนะครับผมดอกเฮดายูไนเต็ดครับพบกับคอกซิตี้ในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่นี้ผมให้ดอกเฮดายูไนเต็ดไปนะครับผมต่อครึ่งลูกผลจบเกมครับดอกเฮดาชนะ3-2สำหรับคู่นี้ได้เฮกันไปนะครับผมต้องบอกว่าผลงานคู่ VP นะครับผมการันตีแน่นอนครับทำกำไรทุกวันอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนผลงาน7คู่หน้าช่องนะครับผมของเมื่อวานนะครับผมก็ได้เฮกันไปนะครับผมเข้าไป 5 คู่ครับยับไปเพียงแค่ 2 คู่เท่านั้นนะครับผมใน 5 คู่เนี่ยก็จะมีเจนัวพบกับเอซีมิลานครับคู่นี้ผมให้เอซีมิลานไปนะครับผมจบเกมครับเอซีมิลานชนะ2-1นะครับผมด็อกเฮด้าครับพบกับคอกซิตี้คู่นี้ผมให้ด็อกเฮด้าไปครับจบเกมด็อกเฮด้าชนะ3-2ได้เฮกันไปนะครับผมกันเวยูไนเต็ดครับพบกับโบฮีเมียนครับคู่นี้ผมให้โบฮีเมียนนะครับผมจบเกมโบฮีเมียนชนะ 2-1 ได้เฮกันไปนะครับแซมร็อกโรเวอร์ครับพบกับซาริโกโรเวอร์ครับคู่นี้ผมให้แซมร็อกโรเวอร์นะครับผมจบเกมครับแซมร็อกโรเวอร์ชนะ2-0ได้เฮกันไปนะครับดอลลี่ซิตี้ครับพบกับเซนต์แพทริกนะครับผมคู่นี้ผมให้ดอลลี่ซิตี้นะครับผมจบเกมครับดอลลี่ซิตี้ชนะ 1-0 ได้เฮกันไปนะครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานหน้าช่องแล้วก็ผลงาน VP นะครับผมค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับส่วนวันนี้ครับ7คู่หน้าช่องจะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับผมอย่าลืมเข้ามาติดตามต่อกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็คัดมาให้กันแบบเน้นๆกันอีกเช่นเคยนะครับหากพี่ท่านใดนะครับผมชอบในการวิเคราะห์ของ แบงค์แอซิดนะครับผมก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแบงค์นะครับส่วน7คู่หน้าช่องในวันนี้นะครับผมประจำวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 วันนี้ครับก็จัดมาให้กันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ลีกอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมวันนี้แต่ก็เป็นทีมเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับผมที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเกมที่2เนี่ยแหละครับเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับบาร์เซโลนาวันนี้สนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ลีกอื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอเมริกาใต้นะครับผมในศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเรสแล้วก็โคปาซูดาเมริกาน่านะครับผมทั้ง2รายการนี้ก็ค่อนข้างทำการแข่งขันกันเยอะนะครับผมในวันนี้ซึ่งวันนี้ครับ7คู่หน้าช่องของแบงค์แอสซิสนะครับผมก็จัดมาให้กันอีกเช่นเคยนะครับผมคัดมาให้เน้นๆเด็ดๆวิเคราะห์กันแบบสดๆแบบนี้ทุกวันเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับจะมีทีมไหนกันบ้างนะครับผมที่น่าสนใจเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศเกมที่2นะครับผมเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมลงเตะกันเวลา 2 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับผมที่สนามจูเซปเป้มิอันซ่านะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้เพียงแค่3เกมเท่านั้นนะครับผมโดยเกมล่าสุดครับอินเตอร์มิลานนะครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไปได้ครับ1-0แต่ก่อนหน้านั้นครับเสมอกับบาร์เซโลนามานะครับผมในเกมออกไปเยือน3-3ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเลกแรกนะครับผมก็เสมอกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา นะครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผม10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้ 6 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกไปเยือนเรอัลบายาโดลิดมานะครับผมแล้วก็ชนะไปครับ2-1ครับก่อนนั้นครับ2เกมเสมอทั้ง2เกมเลยนะครับผมเสมอกันกับอินเตอร์มิลานมานะครับผมแล้วก็เสมอกับเรอัลมาดริดมานะครับผมส่วนผลงานการพบกันหรือว่า head to head นะครับผมทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับผมพวกเขาชนะไปได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนาครับพวกเขาชนะไปได้5เกมครับแล้วทั้งคู่ครับเคยเสมอกันมา3เกมนะครับผมโดยพบกันครั้งล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมก็เสมอกันไปในบ้านของบาร์เซโลนานะครับผม3-3ก่อนหน้านั้นครับเมื่อปี 2022 นะครับผมในรายการเดียวกันนะครับก็เสมอกันไปครับ3-3ในบ้านของบาร์เซโลนาเช่นกันนะครับผมส่วนความพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานคาดว่าพวกเขาครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผมโดยมีกองหน้าอย่างมาคุสตูรามครับออกสตาร์ทยืนหน้าราชข่ายร่วมกันกับมาโกอานาโตวิชนะครับผมแล้วก็ใช้แดนกลางอย่างเฟเดริโก ดิมาโกครับเฮนริกมาคิตยานฮาคานชาลาโนกูนิโคโลบาเรล่าแล้วก็แดนเซลโดมฟี่นะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมทีมเยือนในวันนี้ครับคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมโดยมีแดนหน้าอย่างฟอรันตอเรสนะครับผมออกสตาร์ทยืนหน้าราข่ายครับแล้วก็ใช้3มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างลาฟินยาครับเฟอร์มินโลเปสแล้วก็ลามินยาเมานะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับปอสูงต่ำกำแพง3เมตรควบ 3.5 เมตรนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมรับประกันความสนุกได้เลยนะครับผมเพราะว่าเกมที่แล้วนะครับผมพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็โชว์ฟอร์มในเกมระดับ5ดาวด้วยการเสมอกันมานะครับผมแบบสุดเดือดเลย3-3นะครับผมโดยวันนี้เป็นทีของอินเตอร์มิลานนะครับผมที่ได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็ได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านดูบ้านนะครับผมซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมนะครับผมยังไงก็สู้ได้จนสุดทางแน่นอนนะครับผมขณะที่ฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมด้วยขุมกำลังแล้วก็ความสามารถของนักเตะก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเหนือกว่าเห็นๆเลยนะครับผมแต่อย่างที่เห็นครับในเลกแรกอินเตอร์มิลานครับค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะครับผมแล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีเลยในการเจอกับบาร์ซ่านะครับผมเกมนี้นะครับผมจึงมองว่าการเจอกันอีกครั้งในวันนี้นะครับผมน่าจะตึงมือพอตัวเลยและทั้งคู่ครับก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบกันทั้งคู่นะครับผมเพราะว่าเกมแรกเสมอกันมา3-3นะครับผมซึ่งเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ฝั่งของทีมเยือนนะครับผมปอเกมนี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งของทีมต่อน่าจะมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมเพราะงั้นครับค่ำคืนนี้อยู่ฝั่งของทีมต่อไม่ต้องง้อดวงครับการันตีครับเชียร์บาร์เซโลนาซ่านอกถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างแพทริกเทสเทลนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอยูไนเต็ดนะครับลงเตะกันเวลา 1:40 15 นาทีนะครับผมวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของแพทริกทิสเทลนะครับผมเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับแพทริกครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับผมพวกเขาชนะไปได้ 5 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาออกไปเยือนลิฟวิงตันนะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ครับ1-0ก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะฟันเคิลไปได้นะครับผม2-1เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งของไอยูไนเต็ดนะครับผม10 เกมหลังสุดทุกรายการของพวกเขาครับชนะไปได้ 3 เกมนะครับผมเกมล่าสุดครับเพิ่งออกไปเยือนแอนดี้ยูไนเต็ดมานะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ครับ1-0ก่อนหน้านั้นครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับควีนสปาร์ค2-2นะครับผมเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนผลการพบกันนะครับผมหรือว่า head to head ครับทางฝั่งของเจ้าบ้านแพทริกนะครับผมพวกเขาชนะไปได้ 5 เกมครับทางฝั่งของทีมเยือนไอยูไนเต็ดครับชนะไปได้ 2 เกมนะครับผมแล้วก็พวกเขาครับเคยเสมอกันมา 3 เกมนะครับโดยพบกันครั้งล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมทางฝั่งของแพทริกก็ชนะไปได้ครับในบ้านของตัวเอง2-0ก่อนหน้านั้นครับไอยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะได้ครับ2-1ในบ้านของตัวเองเช่นกันนะครับผมตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับผลงานนะครับผมโดยรวมต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันจริงๆครับเวลาเล่นในบ้านของแพทริกก็จะทำได้ดีกว่าเวลาเล่นในบ้านของไอยูไนเต็ดก็ทำได้ดีกว่านะครับผมส่วนเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ฝั่งของทีมเยือนครับไอยูไนเต็ดปปสูงต่ำกำแพง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมคู่นี้ต้องบอกว่าต้องพูดความจริงเลยครับไม่ค่อยรู้จักนะครับผมแต่ถ้าดูตามฟอร์มแล้วนะครับทางฝั่งของทีมเยือนค่อนข้างที่จะมีผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมโดยเฉพาะเกมนอกบ้านเนี่ยยิ่งไม่ดีเลยนะครับให้เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง4เกมเลยนะครับเพิ่งมาชนะได้เกมล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับผมที่ชนะไปนะครับส่วนทางกับทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างแพทริกครับผลงาน3เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะไม่ได้2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับผมบวกกับฟอร์มในบ้านครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับผมแล้วก็ไว้ใจได้อยู่นะครับผมเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะฟันเคิร์กไปได้นะครับผม2-1ครับเกมในบ้าน9เกมเนี่ยนะครับผมพวกเขาแพ้เพียงแค่2เกมเท่านั้นสำหรับเงื่อนไขวันนี้อยู่ฝั่งของทีมเยือนอย่างไอยูไนเต็ดปปนะครับผมแนะนำว่าคู่เนี้ยโอกาสที่จะเสมอกันก็มีอยู่นะครับผมเพราะงั้นครับกับเงื่อนไขแบบนี้นะครับผมวางบอลรองประคองตัวไม่กลัวตายครับการันตีครับเชียร์แพทริกทิสเทลโอกาสที่เราซับมีมากกว่าเห็นครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ที่3เลยนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างอีคินัสครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนของอินเตอร์ตูคูนะครับผมลงเตะกันเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของอีคินัสนะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอีคินัส10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้5เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งออกไปเยือน PK 35 วันตามมานะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ครับ2-1ครับก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็ชนะ GAPS ไปได้นะครับผม 4-2 ในบ้านของตัวเองนะครับผมทางฝั่งของอินเตอร์โตคูครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้ 7 เกมครับ 6 เกมนะครับผมเกมล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเฮลซิงกิไปนะครับผม1-1ครับก่อนหน้านั้นครับพวกเขาออกไปเยือน AC โอลูนะครับผมแล้วก็ชนะไปนะครับ4-1 เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนผลงานการพบกันหรือว่า head to head นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านวันนี้นะครับผมอีคินัสไม่เคยชนะได้เลยนะครับผมทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอไป2เกมนะครับทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูครับพวกเขาชนะไปได้ 7 เกมเลยนะครับผมจากการพบกันมา 9 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับส่วนเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ฝั่งของทีมเยือนครับ1ลูกครึ่งสูงต่ำกำแพง3 เมตรนะครับผมคู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าอินเตอร์ตูคูครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือนอกบ้านนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีในตอนนี้นะครับผมเกมในบ้านเนี่ยเกมนอกบ้านนะครับผมพวกเขาครับค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมครับเพราะว่าพวกเขาชนะไปได้ 3 เกมติดต่อกันแล้วนะครับผม5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็กดรวมๆกว่า 14 ลูกกันเลยทีเดียวนะครับผมค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับผมสำหรับอินเตอร์โตคูในตอนนี้นะครับผมตานกับทีมเจ้าบ้านในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอีคินัสเพิ่งมาชนะได้ 2 เกมล่าสุดก็จริงครับแต่เกมในบ้านนะครับผมพวกเขายังไว้ใจไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งชนะมา 2 เกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เป็นการชนะทีมที่อยู่ท้ายตารางนะครับผมทั้ง 2 ทีมเลยวันนี้ครับมาเจอกับอินเตอร์โตคูไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับกับผลงานที่พบกันมาเนี่ยทางฝั่งของอินเตอร์โตคูก็ดูดีกว่านะครับผมเพราะงั้นครับกับเงื่อนไข1ลูกครึ่งแบบนี้ครับวางบอลต่อไม่ต้องง้อดวงเลยครับการันตีครับเชียร์อินเตอร์โตคูชนะใสๆคูๆอยู่แล้วครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ที่ 4 เลยนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างวัดเทรัสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคัตมานะครับผมลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของวัดเทรัสนะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของวัดเทรัสครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเสมอกับอันซิกเทน BK มานะครับผม2-2 ในเกมออกไปเยือนก่อนหน้านั้นครับก็แพ้กับเฮลซิงบอกมานะครับผม0-2 ในเกมออกไปเยือนเช่นกันนะครับผมเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับคัดมาครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้ 5 เกมครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาครับเพิ่งออกไปเยือนเฮลซิงบอกมานะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ครับ5-1เลย5-1 เลยนะครับผม5-1 เลยนะครับผมก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็เอาชนะออสเตอร์ซุนไปได้นะครับผมในบ้านของตัวเอง2-0 เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับผลงานการพบกันนะครับผมหรือว่า head to head ครับทั้งคู่ครับเคยพบกันมา 2 เกมนะครับผมแล้วก็เป็นทางฝั่งของวัดเทรัสนะครับผมที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยพวกเขาครับชนะไปได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับผมเป็นครั้งล่าสุดนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับวัดเทรัสก็ชนะไปได้ครับ2-1ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเมื่อปีที่แล้วเช่นกันนะครับผมวัดเทรัสก็ชนะไปได้ครับ4-0 เลยนะครับผมในบ้านของคัตมานะครับส่วนเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ฝั่งของทีมส่วนเงื่อนไขวันนี้นะครับผมเปิดมาที่เสมอนะครับผมสูงต่างกำแพง 2.5 เมตรนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของวัดเทราครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ฟอร์มในบ้านครับก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากนักนะครับผมเพราะว่าและฟอร์มในบ้านของพวกเขาครับก็และฟอร์มในบ้านของพวกเขาครับก็ค่อนข้างที่จะดูดีด้วยนะครับผมเพราะว่า10 เกมแล้วนะครับผมที่พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์ขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับวัดเทราสเวลาเล่นในบ้านนะครับผมส่วนทางฝั่งของคัดมาครับทีมเยือนวันนี้ครับก็มาด้วยผลงานที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ4 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับผมส่วนเกมในบ้านก็มาชนะได้2 เกมติดต่อกันแล้วนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ครับค่อนข้างที่จะสูสีกันแน่นอนครับสำหรับเงื่อนไขวันนี้อยู่ฝั่งของสำหรับเงื่อนไขก็เปิดมาที่เสมอนะครับผมบอกเลยครับว่าเงื่อนไขแบบนี้ไม่น่าที่จะลองจริงๆนะครับผมแต่จะให้เลือกจริงๆนะครับผมก็จะมองว่าวันนี้ครับวัดเทราสครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วยต่อหน้าแฟนบอลก็น่าที่จะไม่พลาดแน่นอนนะครับผมบวกกับผลงานการพบกันมานะครับผมเมื่อปีที่แล้วครับทั้งไปทั้งกลับวัดเทราสเก็บเรียบครับเพราะงั้นครับค่ำคืนนี้อยู่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอกาสนี้รับทรัพย์มีมากกว่าแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ที่ 5 เลยนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเรสเป็นการพบกันระหว่างเอลิซาลีมาครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเซาเปาโลนะครับผมลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของเอลิซาลีมานะครับผมที่สนามเอสตาดิโอนอาโลฮันโดวิลล่านูเอวานะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับเอลิซาลีมานะครับผม10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้4 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเซนเซโนมานะครับผม0-1ครับก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็ชนะกอร์โดบามาได้นะครับผม3-2นะครับผมในบ้านของตัวเองนะครับผมวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งของซาเปาโลครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะมาได้4 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับฟอนตาเลซ่ามานะครับผม0-0ก่อนหน้านั้นครับพวกเขาสามารถเอาชนะนอติโนได้นะครับผม2-1เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนผลงานการพบกันนะครับผมหรือว่า head to head ครับทั้งคู่ครับเคยพบกันมา 3 เกมนะครับผมทางฝั่งของอิเลซ่าลีมานะครับผมพวกเขาไม่เคยชนะได้เลยนะครับผมทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอไป1 เกมนะครับผมทางฝั่งของซาเปาโลครับชนะไปได้ 2 เกมนะครับผมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมก็เสมอกันไป2-2ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับในปี 2007 ทั้ง 2 เกมนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของซาเปาโลนะครับผมที่ชนะไปได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับส่วนความพร้อมนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับเอเลซาลีมานะครับผมก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมโดยมีเกเรโรครับออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายครับแล้วก็ใช้เกเวโดเซเปลินีเอลิกคาสติโลนะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับซาเปาโลครับคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับโดยมีแดนหน้าอย่างอังเดซินวาครับออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายครับแล้วก็ใช้สามมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างฟอเรล่าครับอันเวสแล้วก็ฟอเรล่านะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมเงื่อนไขครับสำหรับคู่นี้ครับเงื่อนไขอยู่ฝั่งของทีมเยือนซาเปาโลนะครับผมปป สูงต่อกำแพง 2 เมตรนะครับต้องบอกว่าเอเลซ่าลีมาครับเตรียมเจอกับซาปโรครับอีกครั้งหลังบุกไปเสมอกันมาก่อนนะครับผม2-2 เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งมองจากเกมล่าสุดในรายการนี้ก็ดูจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการเอาชนะทาเลเลสไปนะครับผม3-2 แม้เกมล่าสุดครับที่เล่นในลีกจะหลุดแพ้คาบ้านต่อเซนเซโน0-1 ก็ตามนะครับผมขณะที่ทางฝั่งของซาปโรนะครับผมช่วงหลังเนี่ยยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้แล้วนะครับผมจากการชนะ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแต่เมื่อพิจารณาจากเหลี่ยมลุ้นที่จะเป็นฝ่ายบุกมาต่อเนี่ยแต่เมื่อดูจากผลงานแต่เมื่อดูจากภาพรวมนะครับผมกับเงื่อนไขปอแบบนี้ครับอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับผมกับการมาคว้าชัยชนะกลับออกไปนะครับผมยังไงวันนี้ผมยังมองว่าเอเลซ่าลีมาครับเป็นบอลที่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเวลาเล่นในบ้านของตัวเองกับเกมที่ดูจะมุ่งมั่นมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับผมเพราะเจอกับของแข็งอย่างซัปโปโรเชื่อว่าพวกเขามีดีที่จะแพ้คาบ้านแน่นอนวันนี้ผมมองว่าเอเลซ่าลีมานะครับผมเป็นบอลที่ทำผลงานในบ้านได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมกับเกมที่วันนี้พวกเขาน่าจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษแน่นอนครับพอเจอของแข็งอย่างซัปโปโรก็ไม่ใช่ว่าที่จะเป็นเรื่องง่ายแน่นอนแต่เชื่อว่าพวกเขาครับน่าจะไม่แพ้คาบ้านแน่นอนครับกับเงื่อนไขปอแบบนี้อยู่ฝั่งของทีมรองประคองตัวไม่กลัวตายครับการันตีครับเชียร์เอเลซ่าลีมาสร้างในถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่ที่ 6 เลยนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเลสนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างกาลาโบโบครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบตาโฟโกนะครับผมลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของกาลาโบโบที่สนามเอสตาดิโอนโพลีเดปอติโวมิซาเอลเดลกาโดนะครับผมเรามาดูฟอร์มผลทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับกาลาโบโบนะครับผม10 เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะไปได้4 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกไปเยือนเดปอติโวเมนโทโพลิทานอสมานะครับผมแล้วก็ชนะไปได้3-1นะครับผมก่อนหน้านั้นครับ3 เกมนะครับผมพวกเขาเสมอทั้ง3 เกมเลยครับเสมอกับเดปอติโวทาซิล่าครับยูนิเวอร์ซิดัสเดชิลีครับแล้วก็เสมอกับเดปอติโวลากัวล่านะครับผม3 เกมก่อนหน้านั้นเสมอทั้ง3 เกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับโบตาโฟโกนะครับผม10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้4 เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้กับบาเฮีย BA มานะครับผม0-1ในเกมออกไปเยือนนะครับผมก่อนหน้านั้นครับ2 เกมครับก็ชนะได้ทั้ง2 เกมครับในบ้านของตัวเองนะครับผมชนะแคปิตอล CF มานะครับผมแล้วก็ชนะฟูมิเนส CRJ นะครับผม2-0เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนผลงานการพบกันหรือว่า head to head นะครับผมทั้งคู่ครับเคยพบกันมา1 ครั้งนะครับผมแล้วก็เป็นทางฝั่งของโบตาโฟโกนะครับผมที่เอาชนะไปได้ก่อน2-0นะครับผมเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับส่วนความพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับคาราโบโบนะครับผมก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมโดยมีแดนหน้าอย่างคาโนซาเลสโจชัวบริออสและก็เอสสันโทโตเรโลนะครับผมออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายครับแล้วก็ใช้แดนกลางอย่างมาติอัสนูนเยสนะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของโบตาโฟโกนะครับผมครับว่าครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยมีแดนหน้าอย่างกอนซาโล มาสติอานีครับออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐขายร่วมกันกับอีกอร์เจซุสนะครับผมแล้วก็ใช้2ในกลางอย่างแกโกเล่ครับและก็มาลอดเฟสตาร์นะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้ครับเงื่อนไขวันนี้นะครับผมอยู่ฝั่งของทีมเยือนโบตาโฟโกนะครับผม1ลูกสูงต่อกำแพง2เมตรนะครับคาราโบโบครับทีมจากเวเนซุเอลานะครับผมผ่านมา3เกมในกลุ่มเพิ่งจะมีแต้มเดียวเท่านั้นนะครับผมในตอนนี้ขณะที่ทางฝั่งของโบตาโฟโก3เกมที่ผ่านมาครับได้มา3แต้มครับนั่นคือจากการเปิดบ้านเอาชนะคาราโบโบไปครับ2-0นะครับผมพวกเขาได้มาวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกนะครับผมต่างฝ่ายต่างมุ่งไปที่3แต้มเพื่อจะลุ้นเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับผมในแง่ของเทคนิคหรือว่าจะเป็นระบบทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นก็ตามนะครับผมวันนี้โบตาโฟโกค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผมอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าคาราโบโบนะครับผมเกมรับดูจะไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผมวันนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าให้เลือกเชียร์จริงๆนะครับผมก็จะมองว่าวันนี้โบตาโฟโกนะครับผมค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผมเพราะงั้นกับเงื่อนไข1ลูกแบบนี้อยู่ฝั่งของทีมต่อไม่ต้องง้อดวงเลยครับการันตีครับเชียร์โบตาโฟโกดูแล้วไม่มีแพ้แน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้เลยนะครับผมคู่ที่7ครับในศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเรสนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกบุคาราเมกาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราซิ่งคลับนะครับผมลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของบุคาราเมกานะครับผมที่สนามเอสตาดิโออเมริโกมอนตานินีนะครับผมเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับบุคาราเมกาครับ10 เกมล่าสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้4เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับผมพวกเขาครับเพิ่งแพ้ให้กับลาเนรอส FC มานะครับผม1-0ครับในเกมออกไปเยือนก่อนนั้นครับพวกเขาก็แพ้ให้กับมิเลียนนาริออสนะครับผม0-2นะครับผมในบ้านของตัวเอง2เกมล่าสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครได้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของราซิ่งคลับครับ10 เกมหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาชนะไปได้7เกมนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะนีเวลโอ๊ตบอยไปนะครับผม1-0ก่อนนั้นครับก็ออกไปเยือนเดเฟนซ่าไวจัสติเซียนะครับผมแล้วก็ชนะไป2-1นะครับผมเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะครับผม5เกมแล้วนะครับผมที่ตอนนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยสำหรับลาซิ่งคลับนะครับผมเราไปดูผลงานการพบกันหรือว่า head to head นะครับผมทั้งคู่ครับเคยพบกันมา1เกมนะครับผมแล้วก็เป็นทางฝั่งของบุคาราเมนกานะครับผมที่สามารถเอาชนะไปได้ก่อนนะครับผม2-1ในบ้านของราซิ่งคลับนะครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมส่วนพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผมโดยมีแดนหน้าอย่างจอสวัตเกสครับออกสตาร์ทยืนหน้าราข่ายร่วมกันกับอันเดสปอนเซ่นะครับผมแล้วก็ใช้2ในกลางอย่างอันเดสซาลาเต้ครับแล้วก็เควินลอดอนโนนะครับผมคอยทำเกมลุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับรอซิ่งคลับครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมโดยมีแดนหน้าอย่างเอเดียสมาติเนสนะครับผมออกสตาร์ทยืนหน้าราข่ายครับแล้วก็ใช้2มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างมาร์คซิเมเรโนซาลาสครับแล้วก็ ลูเซโนเวียโตนะครับผมคอยทำเกมรุกแล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมเงื่อนไขวันนี้ครับอยู่ฝั่งของทีมเยือนลาซิงขับปปสูงต่ำกำแพง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมแอตเลติโกบูคาราเมงกาครับตัวแทนจากโคลอมเบียบุกไปชนะราซิงขับมาได้ก่อนนะครับผม2-1แถมภาพรวมในกลุ่มนี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของบูคาราเมงกานะครับผมที่ทำผลงานได้ดีกว่าเพื่อนเลยนะครับผมแล้วตอนนี้พวกเขาก็ลังจากฝูงของกลุ่มอยู่นะครับผมแต่การเจอกับราซิงขับครับหนนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของทีมดังจากอาร์เจนตินานะครับผมยกระดับฟอร์มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมจากการชนะ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับผมแล้วก็เพิ่งระเบิดฟอร์มในเกมลีกนะครับผมด้วยการชนะเนเวสโอ๊ตบอยไปนะครับผม1-0นะครับผมก่อนลงเล่นในวันนี้อีกด้วยนะครับผมอีกทั้งการบุกมาเยือนบูคาราเมนกานะครับผมก็จัดเป็นแมตช์ที่สำคัญนะครับผมเพราะว่าการคว้าชัยชนะได้สำเร็จจะส่งผลต่อการลุ้นเข้ารอบต่อไปได้เลยทีเดียวนะครับผมเมื่อมองจากเรทปอแบบนี้นะครับผมวันนี้ผมยังมองว่าน่าเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของลาซิขับก็มีผลงานที่ดูดีด้วยนะครับผมวันนี้ครับมาเจอกับบูคารามังกานะครับผมไม่ใช่เรื่องยากของพวกเขาแน่นอนครับถึงเกมแรกจะแพ้มาก็ตามนะครับผมเพราะงั้นครับค่ำคืนนี้ไปทางฝั่งของทีมต่อไม่ต้องง้อดวงครับการันตีครับเชียร์ราซิ่งขับขยับเป็นยิงแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม7คู่หน้าช่องที่แบงค์นำมาฝากในวันนี้นะครับผมจะชอบก็ตามได้ครับไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับผมหากพี่ท่านใดนะครับผมไม่พอใจ7คู่หน้าช่องแบบนี้นะครับผมสามารถเข้ามาติดตามต่อในกลุ่มบ้านบอลของเราได้เลยนะครับผมทางเข้าหาไม่ยากครับดูที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปที่เป็นลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะครับผมทางเราครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปบอลสูงต่ำครึ่งแรกครึ่ง2หรือว่าจะเป็นบอลสดนะครับผมจัดไว้ให้ตลอดทั้งวันแล้วก็ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับผมยังไงตรงนี้ผมขอฝากกันไว้ด้วยนะครับส่วนสรุปแนวทางหน้าช่องของแบงค์นะครับผมคู่แรกครับอินเตอร์มิลานพบกับบาร์เซโลนาลงเตะกันเวลา 2 นาฬิกาตรงในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเกมที่2นะครับผมคู่นี้ครับไปทางฝั่งของบาร์เซโลนาต่อปปนะครับคู่ที่2ครับแพทริกทินเทลนะครับผมพบกับไอยูไนเต็ดนะครับลงเตะกันเวลา 1:45 นาทีในศึกฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกคู่นี้ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านแพทริกทินเทลนะครับผมรองปปคู่ที่3ครับอิคินัสพบกับอินเตอร์ตูคูครับลงเตะกันเวลา 22:30 นาทีตามเวลาประเทศไทยในศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับนะครับผมคู่นี้ครับไปทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูรอง1ลูกครึ่งนะครับต่อ1ลูกครึ่งนะครับคู่ที่4นะครับผมวัตเทลัสพบกับคันมานะครับผมลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงในศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนคู่นี้ไปทางฝั่งของวัตเทลัสเสมอนะครับคู่ที่5นะครับผมอิเลซาลีมาครับพบกับซอเปาโลลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตรงในศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเลสคู่นี้ไปทางฝั่งของเอเลซาลีมานะครับผมรองปปคู่ที่6ครับกาลาโบโบครับพบกับโบตาโฟโกลงเตะเวลา 5 นาฬิกาตรงนะครับผมในศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเลสคู่นี้ไปทางฝั่งของทีมเยือนโบตาโฟโกนะครับผมต่อ 1 ลูกนะครับคู่ที่7ครับคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมแอตเลติโก บุคาราเมนกาพบกับราซิ่งคลับลงเตะกันเวลา 5 นาฬิกาตรงในศึกฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาดอเลสนะครับผมคู่นี้เป็นทางฝั่งของราซิ่งคลับต่อปปนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางบอลของแบงค์ในวันนี้นะครับผมถ้าชอบก็จัดครับถ้าขัดก็สวนได้เลยนะครับผมตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับหากพี่ท่านใดนะครับผมชอบในการวิเคราะห์ของแบงค์แอสซิสนะครับผมอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแบงค์นะครับส่วนวันนี้ครับก็หมดเวลาของแบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีคู่ไหนกันบ้าง ที่แบงค์จะนำมาวิเคราะห์อีก อย่าลืมเข้ามาติดตามต่อกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมขอพี่ๆทุกคนนะครับผมมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยณเวลานี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม